ก็กลับมาพบมาเจอมาทักทายกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องหยิบมาส่อง EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ห่างหายกันไปวันสองวันนะครับ อันนี้ก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่ครับผมผสมปนเปกันไปนะครับ เพื่อไปสะดุดตาสะดุดใจ ของทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ จะได้มีการเช่าหาแบ่งไปบูชากันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ช่องทางการติดต่อ 0657755682 เช่นเดิมเช่นเคยนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการส่องพระกันในวันนี้นะครับ ชอบองค์ไหนรักองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนก็ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ รายการที่หนึ่ง การที่หนึ่งจะเป็นกรอบ เงินนะครับผมเงินแท้นะครับ ใส่หลวงพ่อพิบูลนะครับ ลายแกะด้วยมือนะครับผม สำหรับท่านที่ชอบงานคลาสสิก ลายสวยนะครับ กรอบเงินนี้เปิดที่ 1,500 บาทนะครับผม ชอบใจก็ ทักทายต่อรองราคากัน ได้นะครับ รายการที่2นะครับ เป็นพระชิน ลีลาสองหน้านะครับผม มาผม กรอบทองเหลือง เดิมๆเลยครับ พระมีรอยรานนิดหน่อยนะครับ จัดว่าคลาสสิกจัดว่าสวยนะครับ สำหรับพระเก่าพระกุ ไขขึ้นแล้วนะครับ พระเหนือชินอายุ หลายร้อยปี ไขก็จะขึ้นแบบนี้ครับ กรอบก็เป็นทองเหลืองเก่านะครับผมไม่ใช่ทองเหลืองใหม่นะครับ องค์นี้ เปิดที่500 บาทนะครับผมเอาแบบราคาต้นทุนราคาขาดทุนกันไปเลยนะครับ รายการที่3นะครับ เป็นสมเด็จรูปเหมือน พุทธจารย์โตนะครับสมเด็จโต อนุสรณ์นะครับผม สร้างปี2533นะครับองค์นี้ ผิวสวยนะครับ พระหน้าเก็บหน้าสะสมนะครับ ช้าไปเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับ มีบิ่นนิดนึงนะครับตรงนี้ แค่กระเทาะออกนิดนึงครับ พระได้สวยนะครับ เปิดที่500 บาทนะครับ รายการที่3รายการที่4เป็นพ่อท่านคล้ายนะครับผม เหรียญรูปไข่เนื้อผง ออกที่วัดเทพกุญชรนะครับ พระคมพระสวยนะครับ แท้แน่นอน ด้านล่างมีโค้ดด้วยนะครับ เลข5 300 บาทนะครับหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ต่อไปก็เป็นลูกอม ผงอิทธิเจ ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ เนื้อสวยๆเลยครับผม300 บาทนะครับแบ่งกันไปครับผม รายการที่6ก็เป็นลูกอมอีกครับผม คู่นี้จัดไปราคาเบาๆนะครับ ไม่ทราบที่ เอาไม่โฟกัส สองลูกนะครับลูกอม ลูกอมสีเทานี้เป็นของหลวงพ่อพริ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับดูกันเอานะครับ มีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะครับผม300 บาทได้2ลูกนะครับ รายการที่7เป็นสิงห์3ขวัญนะครับ หล่อทองเหลืองเก่า หล่อโบราณนะครับองค์นี้ ไม่ทราบที่นะครับแต่ทองเหลืองเก่าดีมาก จะเป็นของหลวงพ่อกลวยหรือเปล่า อาจจะเป็นของหลวงพ่อเดิม อันนี้ไม่ทราบได้นะครับ แต่เนื้อหาก็จัดได้ว่าเก่านะครับผม แบ่งกันไปครับผม300 บาทนะครับ รายการที่8เป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ หล่อช่อ มีบล็อกแตกด้วยนะครับ 300 บาทนะครับ รายการที่ 9 เป็นขุนแผนเนื้อชินสองหน้านะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อ ชินตะกั่ว สวยๆเก่าๆ ขุนแผนสองหน้านะครับ เปิดเบาๆให้ครับสำหรับท่านที่รัก ขุนแผน300 บาทนะครับ รายการที่ 10 เป็นปิดตาหลวงพ่ออุตตมะนะครับผม ปิดตารุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะ ด้านหลังเป็นเจดีย์3องค์นะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งาน ตะกรุดเงิน1ดอก ขอรูปถ่ายชัดๆทางไลน์ได้นะครับ300 บาทครับผมพร้อมตลับ รายการที่ 11เป็นหลวงปู่ทวดปี 13นะครับผมเนื้อดินผสม เนื้อว่านปี 97นะครับ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือ พระดีมีพุทธคุณ มีประสบการณ์มากมายนะครับพระรุ่นนี้ พระไม่แพง แต่พุทธคุณแรงเกินต้านครับผม ซื้อไปแขวนห้อย ป้องกันภัย ป้องกันอุบัติเหตุได้ดีนักแลครับ หลวงปู่ทวด เบาๆครับผม300 บาทนะครับ รายการที่12นะครับ เป็นพิมพ์พระแก้วมรกตหรือเปล่าหรือเป็นพระชินราชนะครับไม่แน่ใจองค์นี้ อันนี้เป็นของวัดท่าสะอ้านนะครับปี 2515 ครับผม พระเนื้อเก่า สวยซึ้งตรึงตราแน่นอนครับผมพระแท้ ที่ราคาอาจจะไม่แรง อันที่ชอบพระแท้ราคาถูกต้ององค์นี้ครับผมจัดไปครับ300 บาทนะครับ รายการที่13เป็นสมเด็จนะครับ อยู่ในตลับพุกอย่างนี้เลยนะครับผม ตลับแบบนี้หายากแล้วนะครับทุกวันนี้ สมเด็จนะครับสมเด็จดำครับผม อยู่ในตลับพุกสแตนเลสแท้ๆสวยๆครับ จัดไปครับผม300 บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา จะหาพระดีพระมีพุทธคุณพระราคาถูกพระราคาโดนใจมาให้ทุกท่านได้ส่องได้หาได้เช่าบูชากันนะครับ รายการที่14เป็น พระสมเด็จ พิมพ์เกศชัยโยนะครับ พระใช้งานมานะครับผมรู้สึกจะสึกๆหน่อย แต่ก็พอมองดูว่าเป็นพิมพ์เกศชัยโยนะครับผม เนื้อหาหนึบเนื้อหาแน่นนะครับองค์นี้ ท่านที่ สายพระผงไม่ควรพลาดครับ พระเก่าพระผงสภาพไม่สวยแล้วครับผมเพราะผ่านการใช้งานมา เม็ดมวลสาร เด่นชัดนะครับองค์นี้ คราบน้ำมันลอยเด่น ตามผิว เห็นเป็นคราบดำๆแดงๆนี่คราบน้ำมันนะครับคราบน้ำมันอาจจะเป็นน้ำมันตัวประสานครับผม300 บาทนะครับ รายการที่15ตรงนี้เป็นขุนแผนวัดกระชายนะครับ มีรอยร้าวนิดนึงแต่ไม่หักนะครับผมแค่ร้าวข้างด้านหลังนะครับผม เพราะมีตำหนินิดหน่อย แต่ก็ยังความเข้มขัง ของพุทธคุณนะครับ ไปพร้อมตลับนะครับผม แบ่งให้เบาๆครับผม300 บาทนะครับมีตำหนินิดหน่อย ใช้พุทธคุณกันนะครับ รายการที่16ตรงนี้ก็พิมพ์ หลวงพ่อโต แต่จะออกที่วัดไหนนั้นไม่แน่ใจครับผมเพราะเป็นเนื้อพุทธคุณ เนื้อผง สมเด็จ เนื้อหนึกๆแน่นๆฉ่ำนวลตามากครับผมถ้าส่ององค์จริงจะสวยครับ ไปพร้อมกรอบเลยนะครับไปพร้อมตลับ พร้อมขึ้นคอใช้งานได้ ทันที ด้านหลังมีรอยปาดด้วยนะครับ ก็รีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับสมเด็จพระองค์นี้แบ่งที่300 บาทนะครับ รายการที่17ครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะครับเป็นพระปากน้ำรุ่น4นะครับ นี่แกะออกมาจากตลับให้เลยนะครับ มีรอยรานรอยร้าว เช่าไปดูเนื้อเช่าไป บูชาพุทธคุณก็ได้ครับผม ดูเนื้อวัดปากน้ำก็ รุ่นนี้ก็ดูได้ครับ เนื้อหนึกๆแน่นๆ นุ่มๆ ถ้าไม่แตกไม่ร้าวก็เล่นกัน หลักพันนะครับผมปากน้ำรุ่น 4 นี้แบ่งให้เบาๆครับ300 บาทนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สอบถามข้อมูลได้ที่ 0657755682 นะครับทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับผม EP นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีกันนะครับ